เอ้า
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายบ้านเฮาสุผู้สุคน มื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นแกงเปิดบ้านเฮา
ได้แนวอะไรกินเนาะเอ้า
ใส่บักแข้งบักเขียมีใส่บักอือใส่เห็ดหูหนู
โอ้แบบไหนเนาะเอ้า
สดฮ้อนๆอีพ่อแม่พี่น้องสดฮ้อนๆลูกโดดกับคำบักไงวะ โอ้ยทึกใจคักทึกใจคักสดฮ้อนๆแซ่บๆนัวๆตอนเที่ยงนี่มันเข้ากันมากขนาดเด้อบ้านเฮาเด้อเอา
ซิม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  มาครับมาครับจ่าโจ้พากินมาทำครับ
เอาเข้าคำนึง จำลงไปอย่างน้อย แล้วก็เอามาใส่ แซ่บคักแซ่บเนี่ยต้องสดคนละถ้วยแบบนี้ของแท้มันค่อยแน่นอน สดแล้วก็วางถ้วยจากหน่อยยันอีพออีแม่เขาไปเห็นตำบักทั่วพี่น้อง ตำบักทั่วใส่ปลาร้าหนัวๆถ้าบ้านเฮาปลาร้าหนัวต้องปลาร้าทาส่วนมอน ของแท้และแน่นอนสดคำยังไงพี่น้อง ใส่บักเกียขึ้นจากหน่อยกินกับโอ้ยเข้ากันคักกับแกงหน่อไม้เผ็ดๆเนาะแกงหน่อไม้เผ็ดๆสดกับตำทั่ว เผ็ดๆใส่กันนี้แกงหน่อไม้ฮ้อนเจอเผ็ดๆเข้ากันอำลำพี่น้องเอ้ยถ้าเบิงถ้าเบิงถ้าเบิง
อ่าถึงใจครับนี่
อืม ทึกใจคัก เพิ่นว่าเอาน้องเมียมาแลกก็บ่ยอมเพิ่นว่าถ้าได้แนวกินแบบนี้ตำจากมากับพี่น้องครับ อืม ทำเข้ายังไงตั้งสิ มันค่อย เข้ากัน เพิ่นว่า ลาบฟานกับมันอ่อนเรียกเอาอย่างไรนี่เรียกเอานี้นี่นี่เรียกเอาแกงหน่อไม้นี่นี่นี่ของแท้นี่ก่อนแกงไม้ฮ้อนนี่บ้านเฮาเนี่ยหน้าแกงหน่อไม้แกงเปื่อบ้านเฮา ตำบักทั่วพี่น้องเอ้ยบักทั่วก็กำลังตำกำลังแซ่บตำแก้วจากหน่อยพี่น้องนี่แก้วบอง บ้านเฮา ตำแก้วบอกหน่อย สุดท้ายก็ไปสดต้มแล้วแกงหน่อไม้ฮ้อนๆไปนี่พี่น้องเลย คำยังไง
มาครับมาครับ ทุกทุกคนครับผมมามามากินข้าวสวยกับจ่าโจ้เด้อ
โอ้ย
กับครูซ่ามาร์ทครับ
สุดยอดสุดยอด
ขอให้เบิดถวยหรอก
แซ่บคักแซ่บคัก ต้องแบบนี้ เข้าต้องเข้าคำยังไงพี่น้องจกมาคำยังไง ตั้งสิ เข้าต้องเข้าฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆถือกันคักถือกันคักพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ เบิ่งคลิปนี้ถ้ากินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยไปหาหม้อรถถ้ากินบ่แซ่บถ้าเบิ่งคลิปนี้นะนะแต่จะผู้กินก็แซ่บผู้เบิ่งอีบ่แซ่บได้อย่างไรเนาะเบิ่งเอาตำแก้วกันเอาพี่น้องเอาตำแก้วตำแก้ว แก้วหัว ตำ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 
ขอทานจังวะ
อืม สดเกียงทำไมหันฮ้อนพี่น้องนี่มีบักอึน้อยพร้อม มีบักลอยบ้านเฮามีเห็ดหูหนูพี่น้องนี่สดคำยังไง แกงทำไมก็ฮ้อนๆ แจ่วกับเผ็ดๆเข้ากันขนาดพี่น้อง นี่นะเพิ่นว่า กินข้าวได้นอนหลับบ่ตายไงเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดกินข้าวบ่ได้ นอนก็บ่หลับโอ้ยเตรียมตัวรถพี่น้องก็โดนไปหาหมอละโรงพยาบาลละ ถ้าพากินกับจ่าโจ้เนี่ย จังสีมันค่อยแมนกินข้าวแซ่บนอนหลับร่างกายแข็งแรงกับข้าวบ้านเฮาหากินยากพี่น้อง ผู้อยู่ทางอื่นทางไกลก็เบิ่งจำแก้วเบิ่งรถ แดงจึงครึ่งพี่น้องแซ่บครับ
บอกไล่แซ่บคือเก่าครับ
แซ่บคือเขาหนัว
อ่ะพบพอกันไหมเด้อครับมือนะ บัดนี้กันเต็มที่แล้วครับ ไป
พบกันใหม่คลิปหน้า
พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ